One, two, three, come on!
น้ำเดือดใส่เกลือไว้ก่อนครับ ก็เอาปลาใส่ลงไปครับ
One, two, three,
ปลาใส่ลงไปแล้วครับ นี่
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับบ่ได้ปลาไปจ่อมเบ็ดดังไดนะครับ กลับบ้านนะครับ ลูกสาวบ่สบายครับ อยู่กับลูกชายครับ เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไปตกปลาครับ แต่จะพาไปหาวัตถุดิบนะครับ เราจะ ไปแย่ไข่มดแดงนะครับ ลงในเฟซไข่ใหญ่ขนาดครับ ไปดูว่าเราจะได้ผลนะครับ ผลที่เขาได้ผลที่เขาไปหา ดูว่ามันเป็นยังไงครับ ไปครับ ไปเลยไหม
ไปเลยครับ ไปเลย
ลุย มาหาแย่ไข่มดแดงครับ รัง นะฮะ รังงำๆเลยครับ เอา นู่นข้างบนพุ่น
ข้างบนไหน ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันครับผม ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กัน นายพรานจะได้หรือเปล่า
โอ้เด็กไข่นิดหน่อยเว้ย
โอ้ยกี่หัวมันนี่แหละ มันไม่ได้ใครฝากเลย
เออ
นะ
เด็กไข่นิดหน่อย
เอายังว่าน้ำแดด ฝนมาขั้นในตกว่า
เนี่ย นี่มองนี่
ม่วงกะล่อนดอกม่วงไง
นี่นี่
ม่วงแรด
นี่เราเก็บนี่เลย
พี่ถ่ายคนเพื่อน
ดูท่าแย่อยู่ท่าแย่จ้าดูท่าแย่
ไปคนละหนึ่งลังลังที่สองครับ
ดูผลงานนะครับ ไม่มีสักไข่ครับผม
บอกแล้วดีนะพ่อไอ้เสียงงั้นเห็นนิดหน่อยนึงนี่
รังแรกไม่ประสบความสำเร็จรังที่สองครับ
ไงดินเกิดว่าไง เนี่ย อย่างเราหนึ่ง เบิ้งเขาไว้ปิดมั้ง ไม่ปิด
เป็นไงบ้างปิดเนี่ย เป็นไงบ้างปิดเนี่ย ฮะ มันมาเป็นไงบ้างปิดเนี่ยพ่อ
สงสัยจะเฝ้า มีแต่แม่ครับ
ล้มเหลวครับผลงานวันนี้ล้มเหลว ล้มเหลว ดูมะม่วงไปเพลิน
มีแต่แม่ครับ ไม่มีไข่ แห้ว ลูกมะม่วงเต็มต้นครับ เต็มต้นเลยครับ กลับบ้านครับกลับร้อยเอ็ด ไม่ได้กลับทางเหนือนะครับ มะม่วงเต็มกุต้นนะครับ โอ้ยบ้านก็มาแตกเว้ย หลังจากเหี่ยวจะ หลังจากเหี่ยว
อย่าเพิ่งหนี
หลังจากเหี่ยวครับ หลังจากเหี่ยวจากไข่มดแดงครับ
มาเอาปลาครับ
มีก็
ว่ามันล้มกาทำไม่จริงเนี่ย
เออมันถึงร่วมกันเรา
เอาครับ ขอโชว์ฝีมือครับ ครับผม
ลาก ก็อย่างนั้น พูดแม่มันบ่อนอยู่นะแม่
เออ น่ะ
เฝ้าเถอะแม่
เอาวิ่งมาบ้านเรา คุณแม่อีกตัวหนึ่งนะดึกลงมาใส่เลย
บ่อันเดียวพอ เออนะ
ดับนี้ดับนี้
โอ้ย
มุดเอาดีกว่าพ่อถ้าจะมันของใหม่มัน
โอ้ยอย่ามาหันเว้าเลยมุดน้ำกับบ่จมกันทั้งสองคนพ่อลูก
เหยื่อจมแล้ว
เบิ่งพ่อมันใส่สอยลงไปอะ
ผมนี่ใช่เหรอ
ฮะ
เตรียมอยู่ไหม นี่น้ำนิ้นเนี่ย
โอ้ยปลาบดติดจักตัวเว้ย
เอาจับเอา
เนาะ
ว่าติดตัว มาค้าใหม่ตัวยังไง
มาเอาสร้อยไหม
บ่ คร้านขึ้น
แสะจอมันน่ะ
ไม่รู้ไล่หาเบิ่ง กระบอกถังน้ำเนาะ
เอีย
มันเก็บหอยไปกินบ่ คุณ
มันหน่อยพุ่นลูก
ฮะ
มันหน่อยพุ่น
หน่อยยังไงแม่ว่ามันหน่อยดีนี่ เต็มอยู่ โอ้ย เป็นโมงเหรอแม่
3 โมง 4 โมงแล้ว
ฮะ
3-4 โมงแล้วไปเมื่อบ้านเฮา
เดี๋ยวเฮ้ยโกน มันไหนมันกลับยัง ได้บ่
ว่าให้มันแตกมันก็ได้
ได้ โอ้ย
ไป
ขอว่าน
ไปแก้ตัวใหม่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ๋อ
<laughs> สร้างตกน้ำ เพี้ยมีแต่เมียป่าทั้งนั้นเลย
บ่แตก เอาเรื่องแม่บ่แตก
ทำเบิ่งแค่นี้แหละช็อตเด็ด
มันต้องแหใหญ่กว่านี้
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อันนี้มันหา6 ศอกหาศอก
ช็อตเด็ดพอเพชรได้แค่นี้แหละ
อันนี้มันหาศอกนี่บ่อยแล้วเห็น6ศอกแล้ว พับอันนี้เขามาเรือหา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พักกว่านี้อีก
ไม่ประทันจมเลย
จมแล้ว
หลังจากหว่านแหแห้วครับ นี่ครับง่ายที่สุด ปลาหลิมครับหรือว่าปลาช่อน ไซส์ขนาดบางใหญ่ครับ4ตัวครับ เราจะมาต้มใส่ไข่มดแดงครับ ไม่ใช่ไข่ครับเป็น หลังจากแย่มดแดง ได้ไข่ฝากครับไข่น้อยๆครับฝนมันตกครับถ้าฝนตกมันจะเป็นไข่ใหญ่ครับ แต่นี่มันจะไข่ฝากไข่น้อยๆครับ ย้ายกินอย่างอื่นไม่ได้ครับ แต่ต้มส้มปลาหลิมครับต้มส้มปลาช่อน น่าจะล้ำอยู่ครับบ้านทุ่งครับ ต้มน้ำเดือด ข่าหอมแดงข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด นี่ครับ ปลา4ตัว ปลาช่อน แล้วก็ เทียน น่าจะเป็นตะเพียนไข่ครับ อันนี้จะทอดครับก้างไอ้ก้างหลายครับ แช่ไว้ก่อนครับ ตัวง่ายๆครับเนี่ย ให้อีกครึ่งโลได้ครับ น้ำเดือดใส่เกลือไว้ก่อนครับ ยีน้ำโมโตะนิดหน่อย ครับ ก็เอาปลาใส่ลงไปครับ ปลาใส่ลงไปแล้วครับนี่ กลับบ้านนะครับ ลืมเอาเบ็ดมาครับ โอ้โห ยังสวยนะครับ เดี๋ยวรอปลาสุกแหมสักกำครับ ปลาสุกแล้วครับ นำวัตถุดิบเนี่ยเอาไปใส่เลยครับ นี่ครับ ต้นกินน้ำครับ ใส่หมดเลยครับ ต้มปลาลิมใส่ไข่มดแดง หรือว่าปลาช่อนนะครับ สายอีสานปลาคอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ่แม่นทางเหนือนะครับ พอดีผบ.เป็นคนร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวรอสักกำครับ โอ้มดแดงกัดขนาดครับ เหลืออยู่น้อยๆครับ อีกสัก5 นาทีก็ชิมครับ ได้แล้วครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า โอ้หอม ได้เวลาชิมครับ เปรี้ยวสุดๆนะครับเปรี้ยวหมดแดง สุดยอดครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ น้ำลำไยสักขวดง่ายๆครับ นะครับ หน้าตาออกมา อย่างสวยครับ ใบมะกรูดครับ เอาจากต้นครับ ข่าตะไคร้ก็ปลูกเอาเองนะครับตามบ้านครับ นี่กำลังนึ่งข้าวอยู่ครับ โอ้ เหมาะเจาะ จริงๆครับ ขอลาเพียง เท่านี้ก่อนนะครับไปกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตกปลาครับ แต่ว่ามาทำต้มปลาให้ได้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ เนี่ยปลาขาวครับปลาขาว พ่อไปหว่านแหมาครับ ดูลูกชายครับ ดูจากในคลิปแล้วครับหว่านแหไม่แตกนะครับ แต่เอาปลา ตามาโชว์ครับ เนี่ยเอาปลาของตามาโชว์ครับ นี่
ผมหวานได้นะครับ ไม่ได้โม้นะครับโอ้โห
ดูความขี้โม้ครับ ไม่ได้พ่อเลยนะครับ
ไม่ได้โม้
พ่อได้โม้ขนาดนี้ครับลูกขี้โม้ขนาดครับ ปลาเขาครับ
ดูครับปลาบูทองครับปลาบูทอง
ปลาบูครับ ปลาบู